สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำตาร่วงฟังเสียงชีวิตเด็กสาวพี่น้องอ้อนวอนอยากเจอแม่สักครั้ง เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวได้รับรายงานว่าที่ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์และเด็กถูกล่วงละเมิดหรือที่รู้จักกันในนามบ้านครูจาเลขที่ หนึ่งห้าห้าทับหนึ่งสองห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นศูนย์ที่ให้การช่วยเหลือเด็กเร่ร่อน ขอทานและเด็กที่ตกเป็นเหยื่อในการถูกล่วงละเมิดทุกประเภทเพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้รับการคุ้มครองดูแลและพัฒนาการให้เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดของกฎหมาย ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากน้องออมอายุ สิบห้า ปี หนึ่งในเยาวชนที่ได้รับการดูแลจากศูนย์แห่งนี้ หลังผู้ให้กำเนิดทั้งสองไม่มีความพร้อมในการส่งเสียเลี้ยงดู ซึ่งต้องการอยากจะเจอหน้าแม่ผู้ให้กำเนิดสักครั้งในชีวิตเราด้วยใบหน้าเศร้าหมองว่าครอบครัวมีกันสี่พี่น้อง ซึ่งเป็นหญิงทั้งหมดคือออม พร้อมด้วยน้อย อายุ สิบสี่ ปี อากิ สิบเอ็ด ปี และอามี่วัย สิบ ปี ทุกคนล้วนมาอยู่อาศัยที่นี่เนื่องจากพ่อและแม่แยกทางกันตั้งแต่ยังเล็กๆ ทุกคนไม่มีใครได้เล่าเรียนหนังสือเนื่องจากไม่มีทุนทรัพย์ สำหรับแม่จำได้ลางๆชื่อว่าแม่เมย์ไปมีครอบครัวใหม่ซึ่งสัญญาว่าจะหาเงินมาส่งเสียเลี้ยงดู แต่ก็เงียบหายไป ส่วนพ่อชื่อนายอุดมรับจ้างเป็นกรรมกรก่อสร้างหาเช้ากินค่ำ ตระเวนไปตามที่ต่างๆที่มีงานให้ทำ ทำให้ไม่มีเวลาดูแลลูกๆ ซึ่งเป็นหญิงล้วน และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ จึงมีผู้ใหญ่ใจดีในพื้นที่ ขออนุญาตพ่อให้พาพวกตนมาอยู่ที่นี่ตนต้องการเรียนหนังสือเพื่ออนาคตที่ดีกว่า พ่อจึงจำใจให้มาอยู่โดยจะคอยแวะเวียนมาดูแลหากได้เดินทางมาทำงานในพื้นที่เมืองพัทยา ออมยังเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าแม้เมื่อมาอยู่ที่นี่จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีที่อยู่ที่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม รวมไปถึงการศึกษาเล่าเรียน แต่จิตใจลึกๆแล้วก็ยังโหยหาอ้อมกอดอบอุ่นของผู้เป็นแม่ อยากกอดแม่อยากเจอแม่ หลังจากแยกทางกับพ่อไป หนูยังจำหน้าแม่ได้เสมอ เพราะเวลาผ่านไปเพียงแค่ สามถึงสี่ ปี ที่หนูไม่เห็นหน้าแม่ไม่รู้ว่าแม่อยู่สบายดีหรือเปล่า ขอวิงวอนหากแม่ได้ดูข่าวนี้แล้ว ออมกับน้องๆรออ้อมกอดแม่อยู่ที่บ้านครูจา แม่มาหาหนูกับน้องๆนะ หนูอยากให้พ่อกับแม่มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ไม่ต้องรักกันก็ได้ อยากให้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนครอบครัวอื่นๆ ด้านนายภริศรโนจาหรือครูจา ผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์และเด็กถูกล่วงละเมิดเล่าว่า เด็กๆทั้งสี่คนอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของพ่อเพราะแยกทางกับแม่ตั้งแต่เล็กๆแต่ด้วยความที่พ่อต้องทำงานก่อสร้างไปเรื่อยๆไม่มีเวลาดูแลลูกเด็กอาจถูกคนอื่นที่อยู่ในชุมชนละเมิดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในเขตพื้นที่นั้นจึงช่วยประสานส่งมาอยู่ในความดูแลของศูนย์สำหรับผู้ที่พบเห็นเด็กที่ตกเป็นเหยื่อและถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกตีถูกทารุณกรรมหรือเหยื่อกระบวนการค้ามนุษย์สามารถประสานมายังศูนย์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด หรือโทรศัพท์มือถือหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หรือหน่วยงานของภาครัฐ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ